คือเงียบแท้มื้อนี้ มีผู้ไปผู้มาอยู่นี่ มันยังเช้าบ่ โอ้ย 9 โมงเขาเปิดแล้วเด้ เป็นเงียบๆ เป็นแปลนๆ เนิดๆ บ่มีหยังขายบ่ ตั๊กแตนเบิดแล้วบ่
เพิ่นบ่สนเสียงเนาะ
ยามมันนะ ต่อคิวนี่เป็นร้อยๆ คัน ช่วงหยังก็สงกรานต์บ่
สงกรานต์
กับเห็ดเผาะกับอึ่ง จวดคักๆ จวด บาดนี้จวด
คือทางจวดจ้าแต่ว่า
จวดยังว่าเหมือนจวด รถก็บ่ค่อยมี จวดอย่างเดียว อากาศก็เย็นสบาย บ่ายมาฝนตกคือเก่า
เอาลอง เอาลองทำฝ่ามือนี่
กระจายกันแตกตุ้มๆ
เข้ามาจับคอกันบ่เข้าบ่าว
แตกตุ้มๆ
จักไฟบ่จักลมจักฟ้า
ทั้งฟ้าเหลี่ยมทั้งแตกตุ้มๆ โอ้ย แต่ซัง ซังแนวเดียวเด้นี่
ม่วน
ขี้ฟ้าก้อนเดียวแหลกปี้ๆ มาส่ำกำปั้น จักว่าใส่ดึงมาเป็นปุ่มก็มาบาดนี้
จับกันมาดึงเพิ่ง โอ้ย ม่วน
จักฝนจักลมเว้ย
หายก็คนกินเหล้าได้ยิน บ่จักของบ่จัก
ฉลองกันแตกปั๊มเต็มปั๊มปั๊มอยู่
เฮ้ย
ฝนสั่ง
บักลมใหญ่ก็พอลม
หมุนติ้วๆ เข้าหากันโลด
เอาลมเบิด
สามสหายเพิ่น ฝนลมฟ้า สามสหายต้องครบสามตัวได้ยังไปนำกันได้ ถ้าเบิดบ่ครบสามตัวนี่เบิดแฮงเลยเด้ มีแต่ฝนบ่มีลมครับ เบิด ถ้าฟ้าแตกนี่ฝนย้อยลงมาเลยเด้ ฟ้าแตก ถ้าฟ้าบ่แตกนี่ครึ้มซื่อๆ ครึ้มอยู่หั่นแหละ ถ้าฟ้าบ่แตก ถ้าฟ้าแตกแล้วฝนโจกโจกมาแล้ว ฝนจะสั่งกันยังไง
แล้วกันอยู่ว่านี่
ว่ามันจุดพลุเว้ย
อีหยังก็แกมากินแล้วออกแสงว่าซั่น
ซุ่มนี่ติ
ซุ่มนี่ ทีแรกว่าดีๆ อยู่ พอมือนี่ว่า
ลอยองลงองลงมา
โอ้ย ลงลงมา
มันข้าวเตะ ออกแสง
จุกหน้าจุกหลังออกแสง
รถเอสแอลส่งของไว้
ออกแสงบ่ธรรมดา ออกเสียงพร้อม
เสียงแต่สั่ง
ออกแสง ออกแสงไปแต่สั่ง
อยู่ดีก็ตื่นเด้ มันบ่ได้มาเปลี่ยนก่อนเด้
ลมอยู่ซื่อบ่ได้แล้วบาดนี้ เวิร์ดว่า
บ่ได้นับหนึ่งสองสามซะก่อนจังแตกเด้ แมบตั้ม มาแมบตั้ม ฟ้าใหม่กับฝนสิเบิดนี่มันมักเป็นแบบนี้ ถ้าได้แตกคักๆ เบิดฝนแล้วบาดนี้
ว่าแต่เอกกลุ่มให้ร้องเพลงอยู่ โอ้ย ไปอังอยู่ไกล ฝนหยาดสุดท้าย <coughs> ยายหลอดยาลายืนแนม อย่าลอก อย่าลอก จะให้จักอีก แต่บ่รู้ลอก จะมาจักยายหลอดยืนแนม
โอ้ย หมู่พวกคนตัวมื้อนี้ บ่มีคนพวกคน แต่เขมรแล้วซึ่งพุ่นเนาะ แต่เช้าโพดว่า บ่เช้าปานใดเด้เนาะ แต่เขาเข้าไปส่ำนี่ล่ะ มีของขายบ่ รถบกเข้าบางอย่างก็เว้นขึ้นไป รถนม รถน้ำ
โอ้ย นั่นแกะเลย
ถนนว่างสนุกจวด
แจ้งออกแต่ละ 10 20
บักพร้าวใหญ่นำบ่ทันเว้ย มันรถพร้าวไปทางหน้าน่ะ ยังเต็มรถอะยะ
ว่ามันแม่นบ่
บักพร้าวแล้วน่ะทางหน้าน่ะ อะยะอยู่นั่น ขอจักแซงติล่ะ พากินนำทางนี่ วันนั้น อบต. กำสมหัน คนละคนบ่
คน แซง
ข้าวสุกก็มี ข้าวแห้งก็มี ข้าวเฮิมก็มี ไปฮอดเขาบ่ลงของเขากันมาแล้วเด้นี่ เพราะเขามีลูกค้ามาทับถ่าอยู่แล้ว คนอื่นไปขายเขาบ่ซื้อนำเนี่ย เขาบ่แม่นลูกค้าประจำ
เขาไปเขามา
แม่น
เออ พี่บ่า
ผู้ใดมีเขาโทรหากันมารับกันโลด ผู้เจ้าบ่เคยไปขาย สิไปขายบ่ได้ ได้ขายเด้
เจ้านี่บ่ได้ขายแล้ว
ส่ำไก่เอาไปขายที่สันติสิขาย ผาเดียวดาย สวยงามแท้ มีสิบลายอีกเด้เนาะ สลิงโหนไปเล่นฝั่งพุ้น โหนมาเล่นฝั่งนี้ นี่หน้าผาเดียวดายนี่ เฮ็ดอ่างเก็บน้ำใส่นี่ ป๊าด แต่สัตว์สาวาสิ่งบ่มีหม่องอยู่แล้ว น้ำท่วม
ทิศทาง
แถวนี้ตัวเขายังพ้องูจงอางอยู่ในปีกายนี่ ยาว 2 เมตรกว่าๆ
โอ้ย อันนั้น
ลิงก็ยังมาเห็นอยู่ลิง
เฮ็ดทางลงไป แปดลงไปหาซุ้มห้องนั่นนะ ไปลงไปนี่
มันเอาไว้น้ำตกเนาะ ให้มีน้ำตก
ทางย่างลงไป ลงไป เขาลงไป
เป็นตาย้านไปทางลุ่ม ย้านมีงูจงอาง
มีบ่
เจอตำงูนี่ว่า จงอางบ่ย้าน เป็นตาย้านงูเหลือมเด้
แม่น
งูเหลือมนี่มันลอยหลัง เกี่ยวขา นี่ทันกับทันบ่ทันก็ตายเนี่ย
ครับ คือบ่ได้
งับขากับเกี่ยวตัวไว้รถมันได้หั่น จงอางแถวเผชิญหน้าอินบ่กัดเนี่ย
หลบซ้ำ
บักงูเหลือมนี่ว่า บางเทื่อเห็นต้นอยู่ง่าไม้ทั้งเทิง เกี่ยวคอปับโลด
เอาไว้พกมีดแหลมๆ คมๆ น้อยๆ สั้นไว้
แทงโลดนะ
แทงเข้าใต้เกล็ดเพิ่นโลด ใต้ยาวๆ
จับหางมากัดโลดนะ
ตาย้านงูเหลือมนี่แหละ นี่เป็นตาย้าน
มันหัดตายไว้ครับ มันได้หัด
ใช่ไหม
งูแนวอื่นเนาะ พอได้มี หาเมียหาหมออยู่ได้ มันกัด จงอางนี่ โอ้ หัด หัดขากับขาหักเลย หัดคอบ่พอ 10 นาทีตายเลย <laughs> มันกลืนหัวลงกึบกึบกึบไปอยู่นอนในท้อง เฮ็ดอ่างลางอยู่พุ้นแหล้ว เงียบในสนามบินก็ได้
เอ๊ะ ก็น้ำท่วมอยู่ตัวน่ะ
น้ำท่วมสุวรรณภูมิ
เออ เสาซ้าย
มิดจีดี
ก็ดี
บ่มีคนพอเป็น มีแต่เขมร
มีแต่เขมร
รถน้ำกำลังมาฮอด ยังบักม่วง ช่วงนี้บักม่วงหลายเว้ย บักพร้าวก็มาฮอดรถหนึ่งแล้ว คุณอนุค่าเขามาหาเอาอยู่แล้ว ฝนลงบ่ทันเดี๋ยวมันก็เอาไว้ก่อน
ย่างย่างมา
ข้างกำลังปล่อยมาเด้นั่น กำลังปล่อย